สวัสดีค่ะลุยกองข่าวมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาในธีมร้านดังคิวยาวเหยียด บอกเลยว่าแต่ละร้านนั้นคิวยาวจริงๆคุณผู้ชม แต่ช่วงนี้เนี่ยมีสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะคะ ปัดเลยนำภาพบรรยากาศของร้านแต่ละร้านที่คิวยาวเหยียดจริงๆ
ยาวไปจนถึงนู้นเลยจ้ะถนนเส้นตัดใหม่ของขอนแก่นเลยจ้ะ
ถ้ามายืนซื้อก็คือจับบัตรคิว
ก๋วยจั๊บนี่ใส่กระดูกหมู
อย่างเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแถวข้างนอกก็อาจจะต้องรอหน่อย
ถ้าพูดถึงความใหญ่ของชามเข้าหน้าเข้าหน้า
ขออนุญาตให้เนื้อสามไข่
คนมาต่อคิวเยอะใช่
แสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ยโหทำเยอะมาก
ร้านแรกที่จะพาไปเป็นร้านที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านนี้นี่ต้องรีบสั่งรีบนั่งนะจ๊ะ สั่ง 3 คำจ้ะ โจ๊กจับต้มเส้น จัดไปเลย
โหดิฉันนึกว่าคืนนี้คือสุดคิวแล้วว่าคุณโต๊ะบานตะไทยไปหมดจ้ะยาวไปจนถึงนู้นเลยจ้ะถนนเส้นตัดใหม่ของขอนแก่นเลยจ้ะร้านนี้เขาชื่อร้านว่าโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิว
เพราะว่า
ทำไมถึงต้องมี3อย่างรวมอยู่ในร้านเดียวพ่อจ๋า
มันก็ต้องมีจับมีโจ๊กมีต้มเส้นอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อมารวมอยู่ในที่เดียวกัน
สามอย่าง ครับอยู่ในที่ชุดเดียวหมดเลย
ช่วงเวลาที่พีคยุ่งๆจริงๆนี่คือประมาณช่วงกี่โมงพ่อ
ตั้งแต่6:30ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่แหละฮะ
ทีนี้เห็นบอกว่ามาไม่ต้องจับบัตรคิวถ้าสมมติทานในร้าน
ถ้ามายืนซื้อก็คือจับบัตรคิว
อ๋อจับบัตรคิว แนะนำอะไรบ้างคะพี่โอ
ลองสามอย่างเลยครับเอาเป็นอย่างละถ้วยแล้วเอาไปรวมกันเองไหมจะได้ลองว่ามันรสชาติเป็นไงบ้างครับ
นะ ไปรวมกันเอง ได้จ้ะ นี่คือโจ๊กจ้ะอันนี้นะจ๊ะคือก๋วยจั๊บและนี่คือต้มเส้นจ้ะที่เป็นน้ำแบบสีพะโล้พะโล้หน่อยโจ๊กร้านนี้เขาจะเป็นโจ๊กข้นๆนะจ๊ะ มีความละมุนโจ๊กร้านนี้แล้วก็เป็นไก่ฉีกก๋วยจั๊บนี่ใส่กระดูกหมู นุ่มมากกระดูกมีแค่นิดเดียวเองที่เหลือเป็นเนื้อในต้มเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีวุ้นเส้นเท้าไก่ และเลือดอยู่ในนี้เราจะมารวม3อย่างให้เป็นชามเดียวกัน เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ใครมาต้องลองไงคุณทุกอย่างคือรวมในนี้หมดเลยอยากกินมากเลยทุกเมนูเนี่ยมีทั้งไก่ฉีกมีกระดูกหมูมีเท้าไก่มีทุกอย่าง มันเป็นความเข้ากันที่ ลงตัว มาร้านนี้ถ้าจะซื้อกลับบ้านรับบัตรคิวจะสั่งได้เลยเต็มที่นะคะร้านนี้เนี่ยใครที่เป็นคนชอบรับประทานอะไรดึกๆนะคะให้แวะมาได้เปิดตั้งแต่6 โมงเย็นยาวจนถึงตี 4เรียกได้ว่าทานได้เย็นเช้าเลยค่ะคุณค่ะ
โจ๊กจับต้มเส้น สั่ง 3 คำเขานำมาให้ 3 เมนูเลยค่ะคุณผู้ชม 3 เมนูนี้ถือว่าต้องมาลองนะคะ ถ้าใครมาขอนแก่นแล้วไม่ลองนั้น ถือว่าพลาดจริงๆคุณผู้ชม เพราะร้านนี้เขาเป็นร้านดังคิวยาวเหยียดจริง ๆ ร้านที่ 2 นะคะ คิวยาวไม่เป็นรองใครค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่บอกเลยว่าต้องทานที่ร้าน เพราะเมนูเขาหลากหลายมาก แถมยังมีคนดังหลายคนที่ไปรับประทานมากเลยค่ะ อยากจะสั่งทั้งทีก็ต้องสั่งหลาย ๆ อย่างมารวมกัน แต่ดูก่อนนะว่าคิวยาวหรือเปล่า ไปดูก่อน ยิ่งกว่าทำข้อสอบก็สั่งของที่ร้านเจวันนี่แหละเมนูมันเยอะมาก
น้ำเต้าหู้เต้าถึงเต้าหวยบัวลอยเฉาก๊วยแปะก๊วยมันต้ม
ถั่วเขียวปลาต้องโกขิงเปล่าก็ยังมีโอ้ยเยอะมากระหว่างที่เรารอเมนูนะคะเราจะมาคุยกับลูกสาวเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะร้าน
เปิดมา30ปีแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าลูกค้าเก่าแก่คือมาทานตั้งแต่ร้านยังไม่ขยายมาจนถึงตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
นานมากเห็นเขาบอกว่ามีคนดังแวะมาทานเยอะลิซ่ามากินอย่างเงี้ย
ก็มีมาค่ะคือไม่คิดว่าน้องจะมาจริงๆแล้วมันก็เลยเป็นกระแสโซเชียล
ร้านเจวันเนี่ยคือแบบทีเด็ดเมนูคนมาต้องสั่งเป็นเมนูอะไรคะพี่จ๋า
ถ้าเป็นเด็กนักศึกษาจะเป็นนมเพราะว่าเมนูนมเนี่ยเพิ่งจะมีมาก็จะตอบโจทย์นักศึกษาแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าแก่จะเน้นน้ำขิงแล้วก็น้ำเต้าหู้ร้อน
ค่ะ คิวเวลาคนมาที่ร้านเห็นบอกว่าแบบเรื่องจัดการคิวนี่คือเป๊ะมาก
ใช่ค่ะอย่างเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแถวข้างนอกก็อาจจะต้องรอหน่อย
เป็นร้านที่ตอบโจทย์สุขภาพนะคะสำหรับคนรักสุขภาพวันนี้ขอบคุณพี่มากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะได้ละจ้าเมนูนี้จ้ะเป็นเมนูที่คนมาจะต้องสั่งชื่อว่าน้ำเต้าหู้เย็นเครื่องรวมขนมปัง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  ได้เคี้ยวเครื่องสมกับเป็นน้ำเต้าหู้โบราณ และนี่คือเต้าหวยนมสดภูเขาไฟคุณผู้ชมเสิร์ฟมาเลยชามใหญ่ๆถ้าพูดถึงความใหญ่ของชามเข้าหน้าเข้าหน้า อย่างเงี้ย <laughs> คิดว่ากินหมดไหมถ้ามาคนเดียวไม่หมดอ่ะอย่าลืมนะต้องมาลองชิมนะแล้วมาบอกกันบ้างว่ารสชาติเนี่ยถูกจริตของคุณหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็มีรสชาติในดวงใจไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ร้านน้ำเต้าหู้เจ๊วันนะคะปัดแวะไปซื้อบ่อยๆค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ของโควิด -19 นะคะก็ซื้อกลับบ้านไปทานรสชาติเด็ดไม่แพ้กันค่ะไม่ต้องต่อคิวยาวด้วยนะคุณผู้ชมซื้อกลับบ้านทานปลอดภัยสบายร้านสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคิวยาวจริงๆสั่งไว้ก่อนรอไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้ทานค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านหมึกย่างรสเด็ดน้ำจิ้มแซ่บๆอยู่ที่เยาวราชค่ะ รอนานยังอะจ๊ะ
สักพักแล้วค่ะ
มาจากแถวไหนอะคะ
มาจากสงขลาค่ะ
มาจากสงขลา
มาจากพิษณุโลกค่ะทำไมเยาวราชไม่ได้กินปลาหมึกแสดงว่าไม่ถึง
มีเมนูไหนที่แนะนำบัตรไหมจ๊ะพี่หมึก
ชอบหนวดกับกระดอง
กระดองนะโหแต่ละคนมาไกลๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่คือเชียงใหม่เจ้างงไหมว่าเขาต่อคิวอะไรกัน
เชียงใหม่ค่ะ นั่นงงว่าอดทนมากเลยเก่งอ่ะแสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ยโหทำเยอะมากกองเท่าภูเขาค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ เห็นแบบคนต่อคิวนาน
นานนะเพราะว่าของย่างอ่ะมันต้องใช้เวลานิดนึง
พี่เขาย่างสดๆนะจ๊ะร้านเนี้ยอาจจะแบบรอพักนึงแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้ยรอนานแบบครึ่งวันค่อนวันไม่ขนาดนั้น
ใช่เลยต้องรอนิดนึงใช่ ไม่ถึง
เราอยากได้หนวดสักสองไข่ไม้หนึ่งก่อนจ้ะ
แค่นี้เนาะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
กินเลยเนาะ
ขออนุญาตให้เนื้อสามไข่ก่อนนะ มีเนื้อสามไข่สุกนะจ๊ะ
ที่ร้านเนี่ยคนมาต่อคิวเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เปิดมานานขนาดไหนแล้วจ๊ะ
7-8 ปีแล้วค่ะ
คือคนบอกว่าที่เด็ดคือหมึกดีมาก น้ำจิ้มดีมาก ส่วนที่เขาขายเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยมี
หนวดหมึกสายค่ะหมึกกระดองหมึกกล้วย
จ้ะ
ไข่แล้วก็เนื้อเอ็น
อันไหนที่ขายแบบดีมากที่ลูกค้ามาต้องสั่งทุกครั้ง
หนวดไข่กระดองค่ะ
ให้เยอะมากนี่ดูดิตักอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ออเดอร์ต่อไปไข่สองหนวดกล้วยค่ะ
เตรียมของเยอะขนาดไหน
เยอะไหมเยอะแต่ไม่บอกจำนวน
ไม่บอกจำนวนด้วยจ้ะขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
6:30ถึง 1:30
ถึง 1:30คุณผู้ชม
ไข่สองกระดองหนึ่ง
ไข่สองกระดองหนึ่ง
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า